อ๋อประเดิมเลยเหรอครับเพิ่งจะประเดิม สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel ครับ พอดีเห็นปูจืดนะใช่ปูจืดไปยังน้อง ปูจืดนะ อ๋อเป็นปูจืดเดี๋ยว สั่งไปไปทานที่บ้านแล้วกันนะครับเอาเป็นยำปูจืดนะ รสเด็ดรสเด็ดนะครับ ยำปูจืด โอ้ใช้ปูแบบนี้นะ เท่าเท่าไหร่ครับลืมถาม ห้าสิบบาทได้กี่ตัวครับ ได้สองตัวอ๋อ อ๋อเพิ่มปูได้นะ ห้าสิบบาทอ๋อ เดี๋ยวดูก่อนนะครับเออเดี๋ยวนะ ถ้าใส่มะม่วงใช่ไหมอ๋อใส่มะม่วงด้วย อุ้ยมันจะไม่เปรี้ยวครับน้องพี่ไม่เปรี้ยวมากนะมัน อ๋อ ถ้าเพิ่มปูตัวละสิบบาท อ๋อยำ แบบนี้นะ อันนี้เขามีชื่อร้านไหมฮะ อ๋อร้านยำมะม่วงรสเด็ดนะครับยำปูม้ายำหอยนางรมนะครับ โอ้ใส่มะม่วงสดเลยนะครับ อืมดูสีสันแล้วน่าทานนะฮะ ใส่ผงชูรสหน่อยนึงเนาะ นี่ครับใส่เข้าไปแล้วครับ โอ้พอออกมาแล้วมันจะเยอะนะ ใส่เครื่องเคียงเยอะมาก เสร็จแล้ว โอ้โห แป๊บเดียวเสร็จแล้วครับ ง่ายมาก ทำแบบมืออาชีพ ไม่คือ ขึ้นมาเอาป่ะยะเอาป่ะ จะเอายำอะไร โอ้ใส่ปลาจริงจังด้วยอันนี้ปลาอะไรเขาเรียกปลาปลาหวานประกอบ ประกอบนะครับ โหดูพริกครับโหสีสัน ที่นี่เขาปิดกี่ทุ่มครับเนี่ยตลาดนี้ ตีหนึ่ง โอ้ตลาดนัดสายใต้ปิดตีหนึ่งนะครับเหลือเชื่อครับแสดงว่าเป็นตลาดอ่าไนท์พลาซ่าอีกแห่งหนึ่งนะครับที่ อ่ามี อ่าคนมาขายของกันเยอะแยะหมดเลยครับ ทั้งอ่าของกินนะฮะแล้วก็ทั้ง ตลาดเสื้อผ้านะครับ ก็ เป็นศูนย์รวมเลยนะฮะตรงนี้นะครับก็เพื่อนๆถ้ามาเที่ยวกรุงเทพนะฮะ แวะมาเที่ยวได้ครับสายใต้ใหม่ครับ ก็นี่ครับจะได้เจออะไรที่แบบ แปลกๆใหม่ๆฮะของกินอร่อยๆแบบนี้นะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ